สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมหรือเซรั่มสูตรรักษาฝ้านะคะในส่วนของคนที่เป็นฝ้าวันนี้จะพามาทำสูตร สูตรที่ว่าไม่รุนแรงเกินไปนะคะไม่ทำให้เราแสบหน้าไม่ทำให้เรา แบบ ไม่ทำให้เราหน้าแดงอะอะไรประมาณนี้นะคะจะทำสูตรแบบซอฟต์ๆนะคะไม่พาทำสูตรที่รุนแรงนะคะในส่วนของคนที่เป็นฝ้าหนาๆฝ้าแดดฝ้าเลือดฝ้าลม ฝ้าต่างๆนะคะฝ้าเป็นมานานฝ้าถาวรนะคะสูตรนี้ จะช่วยได้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะมาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะในสูตรรักษาฝ้าสูตรนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆคือหัวไชเท้านะคะ ในส่วนของหัวไชเท้าเวชภัณฑ์เครื่องสำอางจะนิยมเอาไปทำใน เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสบู่เป็นครีมเป็นสารพัดเครื่องสำอางนะคะ การันตีแล้วว่าหัวไชเท้าน้ำหัวไชเท้าสามารถรักษาฝ้าได้แน่นอนนะคะแต่เขาก็มีวิธีหลายวิธีหลายสูตรที่แตกต่างกันออกไปนะคะว่าจะเราจะเอาแบบไหนมาทำแบบไหนในการรักษาฝ้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ จะเอาส่วนกลางตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เรา ปอกเปลือกเขาออกนะคะนี่ค่ะ ปอกเปลือกแบบนี้เลยนะคะ นี่คือหัวไชเท้าที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเราปอกเปลือกเสร็จแล้ว หลังจากนั้นให้เรานำมาขูดนะคะใครจะมาขูดใครจะมาบดหรือจะอะไรหรือจะไปตำก็ได้แล้วแต่นะคะเพราะว่าเราจะใช้เฉพาะส่วนน้ำของเขานะคะ เราขูดแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะได้ไปกรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ นี่ค่ะ ขูดแบบนี้นะคะ นี่นะคะคือหัวไชเท้าที่เราขูดออกมาตะกี้นะคะหลังจากนั้นให้เรานำมากรองเอาแต่น้ำเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ จะพาทำสูตรที่ สูตรที่ว่าไม่รุนแรงเกินไปไม่ทำให้เราแสบหน้าไม่ทำให้เราหน้าบางนะคะสูตรนี้จะไม่แสบหน้านะคะเพื่อนๆใครส่วนใครที่เป็นฝ้า มีหลายสูตรที่เขาพาทำกันมาหลายสูตรที่แตกต่างกันไปเนาะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เบาๆสูตรที่ซอฟต์ๆสูตรที่ไม่ทำให้แสบหน้าไม่ทำให้หน้าบางนะคะสูตรนี้นะคะ นี่ค่ะ บางคนเขาก็จะเอา เอาเอาหัวไชเท้าที่เราขูดแบบนี้เอาไปถูกับหน้าเลยนะคะบางคนบางคนเขาก็จะบอกว่ามันแสบ มันแสบหน้ามันทำให้หน้าแดงบางคนเขาก็บอกแบบนี้นะคะแต่สูตรนี้จะพาทำแบบสูตรที่ว่าซอฟต์ๆสูตรที่ไม่รุนแรงเกินไปนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้น้ำหัวไชเท้าของเขาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของน้ำน้ำหัวไชเท้าเนาะที่เราที่เรากรองออกมาตะกี้นี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะกะเอาอัตราส่วนตามที่ต้องการเลยนะคะแต่ไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะเพราะว่า เขาเป็นหัวไชเท้าสดเนาะเขาก็จะค่อนข้างเก็บไม่ได้นานค่ะก็เลยไม่อยากแนะนำให้ทำเยอะเราจะได้ใช้ของสดตลอดนะคะเราทำเฉพาะพอใช้แล้วเราค่อยทำใหม่นะคะ นี่ค่ะส่วนผสมตัวต่อไปคือน้ำผึ้งน้ำผึ้งเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสและต่อต้านแบคทีเรียฆ่าแบคทีเรียในคนในส่วนของคนที่เป็นสิวนะคะในส่วนของน้ำผึ้งเนาะก็จะช่วยสมานแผลได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ หนึ่งช้อนชาครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะเขาจะช่วยให้แผลเราเย็นให้หน้าเราเย็นให้เราไม่แสบหน้านะคะนี่นะคะ หนึ่งช้อนชาในส่วนของน้ำผึ้งเนาะ นี่ค่ะ ตัวต่อไป เราจะใช้เจลเจลว่านหางจระเข้เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสองช้อนชานะคะในส่วนของเจลเขาก็ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นผิวของเรากระจ่างใสและยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะยังช่วยปวดแสบปวดร้อนใครที่ไปโดนแดดมะแดดเผาแดด ไหม้มานะคะใช้เจลว่านหางจระเข้สุดยอดเลยนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสองช้อนชาเนาะ หรือถ้าเขาเหลวเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะในส่วนเจลไม่เป็นไรเลยนะคะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชาพูนๆเนาะในส่วนของเจลเนาะ นี่คือตัวต่อไปคือน้ำมันแครอทนะคะน้ำมันแครอทก็พาทำไปแล้วนะคะทั้งสูตรสกัดร้อนสกัดเย็นนะคะในส่วนของน้ำมันแครอทเขาก็จะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเราก็เลยจะใช้เป็นส่วนผสมในส่วนของครีมรักษาฝ้าด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะช่วยป้องกันแสงแดดได้ในดีในระดับหนึ่งเลยนะคะในส่วนของแครอทเนาะ นี่ค่ะ เกือบช้อนชาเนาะในส่วนของน้ำมันแครอทเนาะหลังจากนั้นเรามาคนค่ะ นี่เลยนะคะ เรามาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดูว่าถ้าเขาเหลวเกินไปหรือเขาข้นเกินไป ถ้าเขาเหลวเกินไปเราก็สามารถเติมเจลว่านหางจระเข้ลงไปได้อีกนะคะ ถ้าเขาเหลว นี่เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้จะซอฟๆสูตรนี้จะไม่รุนแรงไม่ทำให้แสบหน้านะคะ ไม่ทำให้หน้าบางนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ว่าถนอมผิวสูตรซอฟๆนะคะนี่ค่ะ เนื้อครีมเขาออกมาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะออกมาเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เขาจะมีน้ำผึ้งเขาจะเป็นทำให้เราแสบหน้านะคะ เราไม่ได้ไปใช้น้ำหัวไชเท้าเพียวๆพอกหน้าทาหน้านะคะ เรามีส่วนผสมหลายตัวเข้าไปเนาะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรา เตรียม กระปุกเปล่ากระปุกเล็กกระปุกใหญ่ใส่ไปเลยค่ะ เรามีแบบไหนกระปุกครีมเก่าๆเรามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ไว้เลยนะคะ นี่นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เห็นไหมเนาะ เต็มกระปุกพอดีเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เต็มกระปุกพอดีเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เนื้อครีมของเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมหัวไชเท้าของเราเนาะ นี่ค่ะเขาจะจะเป็นหนุบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ ทาไปเลยค่ะ ทาทั่วหน้าก่อนนอนนะคะ ห้ามทาตอนเช้านะคะ เพราะว่าหัวไชเท้าเขาจะทำให้เราไวต่อแสงนะคะเขาจะทำให้เราเป็นฝ้านะคะ ถ้าทากลางวัน ให้ทากลางคืนก่อนนอนนะคะ เป็นไนท์ครีมนะคะ ครีมหัวไชเท้าสูตรนี้นะคะ แล้วก็ตอนเช้าก่อนจะออกแดดอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะ ฝ้าถึงจะไม่กลับมาหาเราอีกนะคะเราถึงจะไม่เป็นฝ้าอีกนะคะ เพราะว่าแดดบ้านเราช่วงนี้แดดแรง นี่ค่ะทาแบบนี้หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งค่ะ ถ้ามีใครจะทาไนท์ครีมก็ทาทับได้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ ทาทับถ้าใครจะทาแต่ส่วนตัวแล้วทาเฉพาะตัวนี้นะคะ ไม่ทับอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไนท์ครีมให้เราได้สุดยอดแล้วค่ะ แต่ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ อย่าลืมเก็บในตู้เย็นนะคะ ห้ามเก็บนอกตู้เย็นและก็ใช้ตอนกลางคืนนะคะ ไม่ใช่ใช้ตอนเช้าด้วยนะคะ เฉพาะกลางคืนก่อนนอนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ